ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Douluo Dalu นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเห็นผมลงคลิปเกมนี้บ่อยนะพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมกำลังติดเกมนี้อยู่นั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าวิถีกระบี่เฉินซินนะครับหรือว่าปู่กระบี่นะแต่ดูโมเดลในเกมแล้วนะครับไม่น่าเรียกว่าปู่นะเรียกว่าโคตรหล่อหน้าโคตรหนุ่มมากๆแต่ว่าฉายาเขาก็จะเป็นวิถีกระบี่เฉินซินตามนั้นนะครับถ้าใครได้ดูในแอนิเมชันเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เท่มากๆนะมีบทแต่ละครั้งเรียกว่าได้ฉากเท่ๆทั้งนั้นเลยสำหรับตัวละครเฉินซินที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมได้ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์กระต่ายหกนะครับตัวละครเฉินซินของผมตอนนี้เนี่ยก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะการอัพดาวตอนนี้ผมก็ได้อัพไปที่ ห้า ดาวนะแต่ถ้าดวงผมไม่เกลือเนี่ยผมก็น่าจะทำการอัพดาวตัวละครเฉินซินไปได้ที่ หนึ่ง ดาวแดงหรือไม่ก็ สอง ดาวแดงแล้วนะครับเพราะไอ้ตู้เพิ่ม rate เฉินซิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมสุ่มไปนะครับผมตัว เอส อาร์ ที่ออกมา สาม ตัวเนี่ยตัวละครเฉินซินไม่โผล่มาเลยนะครับได้แต่ตัวมังกรสายฟ้านะแต่ว่าตอนนี้ดาวแดงก็ยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะดาวแดงมันจะจำเป็นตอนที่เรามีวงแหวน ห้าหมื่น ปีแล้วนะทีนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผม skill ที่เราควรเลือกใช้ตัวละครวิถีกระบี่ตัวนี้นะครับผมว่าเราควรที่จะใช้ skill ไหนบ้างนะครับสำหรับตัวละครเฉินซินนะครับผมถ้าสมมติว่าใครมีพวกตัวละครที่สามารถสร้างสถานะเจาะเกราะได้นะครับผมแนะนำว่า skill ulti นะครับผมหรือว่า skill วิญญาณที่หนึ่งเนี่ยให้ใช้เป็นวงแหวนอันแรกนะครับเพราะมันจะสามารถทำ damage ใส่ unit ที่เจาะเกราะเนี่ยสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครไม่มีตัวละครที่สามารถสร้างสถานะเจาะเกราะได้เลยนะครับผมก็แนะนำว่าไอ้วงแหวนอันแรกนะครับผมให้ใช้เป็น skill ที่สองนะเพราะว่าวงแหวนที่สองนะครับมันจะทำ damage สี่ร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าพลังงานที่เรามีเนี่ยเกินมาหนึ่งอันนะครับมันก็จะเสริม damage ของ skill นี้เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเรียกว่าถ้าสมมติว่าเรามีพลังงานไอ้หลอดฟ้าๆนี้เยอะนะครับผม skill นี้มันก็จะยิ่งแรงนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับใครที่ตัวละครในทีมไม่มีตัวละครที่สามารถสร้างสถานะเจาะเกราะได้เลยนะครับในคลิปรีวิวนี้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นวงแหวนที่สองนะครับเพราะว่าทีมผมไม่มีตัวละครที่สร้างสถานะเจาะเกราะได้เลยพูดง่ายๆนะครับสุ่มไม่ได้เลยนั่นแหละครับส่วน skill วงแหวนที่สองนะครับผมก็จะใช้เป็น skill ทางฝั่งเบอร์สองนะ skill วงแหวนที่สองเนี่ยจะพูดง่ายๆก็จะเป็น skill passive ของตัวละครก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวละครเฉินซินเนี่ยจะเป็นตัวละครที่พิเศษหน่อยนะตรงที่มันจะทำการเปลี่ยนการโจมตีปกตินะครับให้กลายเป็นการโจมตีแบบหมู่ส่วนความสามารถของวงแหวนแมงป่องที่มาช่วยเสริม skill passive เนี่ยทุกครั้งที่เวลาฝั่งตนเองนะครับผมทำการโจมตีปกติเฉินซินเนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ damage ปกติเนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้น สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสามารถทับซ้อนได้สูงสุด สามสิบ ชั้นนะซึ่งผมมองว่าวงแหวนแมงป่องเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับในการใส่เป็น skill passive skill วงแหวนที่สามนะครับผมก็จะใช้เป็นวงแหวนสัตว์ร้ายหรือว่าวงแหวนอันแรกนะครับก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับผมที่อยู่ในสถานะเจาะเกราะได้แรงขึ้นนั่นเองนะส่วน skill วงแหวนที่สี่อันนี้ผมก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมก็แนะนำว่าวงแหวนที่สี่เราควรจะใส่เป็นวงแหวนแมงป่องนะเพราะว่าความสามารถของวงแหวนแมงป่องใน skill ที่สี่เนี่ยมันจะสามารถช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวละครเฉินซินนะครับเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ดีมากๆสำหรับวงแหวนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ในอนาคตเนี่ยตัวละครเฉินซินก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่จะเก่งกว่าถังเฮ่าในอนาคตนะเพราะในอนาคตเนี่ยถังเฮ่าจะโดน nerf นะครับและเฉินซินเนี่ยก็จะกลายมาเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดแทนนั่นเองนะครับแต่หลังจากที่เฉินซินเนี่ยกลายมาเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดได้สักพักก็จะโดน nerf ตามถังเฮ่าไปแต่ว่าในช่วงนี้นะครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็มองว่าเฉินซินก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครสายโจมตีหนักที่ทำ damage หมู่ได้แรงไม่แพ้กับถังเฮ่าเลยนะครับคือดีพอๆกันเลยนะส่วนการจัดทีมเนี่ยผมก็จะจัดเป็นทีมชุดนี้นะครับผมก็จะมีตัวละครอย่างมานะศูนย์และก็เจ้าสำนักนิ่งนะครับในการเอามาช่วย boost ไอเกจ ulti นั่นเองนะเพราะ skill ulti ที่เราเลือกใช้นะครับถ้ายิ่งมีเกจ ulti เกินมาเนี่ย damage ของ ulti ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้จริงใน พี วี พี กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะขอทำการบังคับเองก่อนแล้วกันนะครับก็ถังซานตีธรรมดาไปใส่เฉินซินฝั่งตรงข้ามครับ มานะศูนย์ก็ทำการ buff นะครับผมเพิ่มเกจ ulti นะ สำนักนิ่งก็ทำการ buff ต่อนะครับให้เฉินซิน ตอนนี้จะมีเกจ ulti อยู่ที่ สี่ แล้วนะครับผมและให้ตัวละครอย่างทวินเทลตัวนี้นะครับผมทำการ buff ไปต่ออีกรอบหนึ่งนะ และทีนี้เราก็มาดู ulti กันบ้างนะครับตอนนี้เกจพลังงานเต็มห้าหลอดนะครับมาดูกันว่า ultimate มันจะแรงขนาดไหนนะก็ทำการ ulti ไปเลยนะครับ ทีเดียวนะครับผมหายทั้งทีมเลยนะครับสำหรับ damage นะครับผมตัวละครเฉินซินเนี่ยก็ทำไปถึง หนึ่งแสนเลยนะเรียกว่า ulti เดียวก็สามารถทำการกวาดทั้งทีมไปได้แต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าทีมฝั่งตรงข้ามนะครับจะค่าพลังห่างกว่าทีมผมเกินไปนะเดี๋ยวเราไปลองหาคนที่มีค่าพลังใกล้เคียงกันดูนะครับผมว่ามันจะสามารถทำได้แบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอบนี้เรามาลองเปลี่ยนโหมดดูกันบ้างนะครับเรามาลองในโหมดเก็บแต้มกันบ้างนะคนที่ผมจะทำการท้าสู้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนนี้ละกันนะครับผมค่าพลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับก็ใกล้เคียงกับผมนะแต่ว่าทีมเขาจะได้เปรียบในเรื่องเลเวลนะครับเพราะเลเวลทีมผมเนี่ยจะอยู่เพียงแค่สามสิบเก้าเท่านั้นส่วนเลเวลฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าฝั่งตรงข้ามจะมีวงแหวนมากกว่าทีมผมนะก็ไปลองดูกันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่าเหมือนว่าในเรื่องความเร็วนะครับผมทีมเราจะไม่เสียเปรียบมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องความต่างของวงแหวนเลเวลนี่ก็น่าจะเป็นปัญหาอยู่แหละครับแต่เราจะมาลองดูนะครับผมว่าเฉินซินเราจะสามารถทำการแบกได้หรือเปล่านะกับ buff ให้เฉินซินรัวๆนะครับมาดูกันว่าเจอกับคู่ต่อสู้ที่เลเวลมากกว่าเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้รุนแรงหรือเปล่านะกับค่าพลังใกล้เคียงกันด้วยนะครับก็ทำการ ulti ไปเลย ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมเพราะตัวละครเฉินซินเนี่ยมัน ulti เสร็จแล้วมันจะเข้าไปทำการตีเบิ้ลนะครับ งั้นให้ตัวละครจู่จูทิงทำการเก็บ sup ฝั่งตรงข้ามไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับแบบนี้น่าจะพอไหวอยู่หรือเปล่านะครับแต่เราก็ต้องมารอดูเจ้าอ้วนฝั่งตรงข้ามนะครับผมว่าจะแรงขนาดไหนเพราะหนึ่งดาวแดงแล้วนะตีธรรมดาครับผมเอาพลังโจมตีกลับมา เข้าไปเตะธรรมดาเดี๋ยวเรามารอเฉินซินทำการ ulti อีกรอบหนึ่งนะ กำ ulti ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าถังซานเนี่ยมันดันมาทำการล็อกเฉยเลยนะงั้นจู่จูชิงทำการเก็บ sup ฝั่งตรงข้ามครับรอบนี้ damage ไม่เข้าเลยนะ turn ที่สองนะครับผม อาจารย์เอ้อหลงก็เตะมาเมื่อกี้แต่ก็ไม่เข้าเหมือนกัน ถังซานก็ ตีธรรมดาไปครับ มารอสูรก็ตีธรรมดาเหมือนเดิมนะ ลูกไฟไม่พอใช้ ulti อันนี้ก็ตีธรรมดาไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เฉินซินจะได้ใช้ ulti ไหมนะ เพราะว่าถังซานฝั่งตรงข้ามก็ไม่มี ulti เหมือนกันน่าจะล็อกไม่ได้แล้ว เฉินซินก็ทำการ ulti ต่อครับผม รอบที่สองนะครับอืมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปตีเบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะ อยู่จริงๆก็ตีธรรมดาไปครับ มารอสูรก็ buff ต่อ แบบนี้ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ ถ้าผมทำการให้ถังซานเนี่ยล็อกไม่ให้เจ้าอ้วนฝั่งตรงข้ามได้ออก skill น่าจะสู้ได้อยู่นะ แล้วค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับ buff เหมือนเดิมนะครับ buff ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม attack นะ เฉินซินก็รอบที่สามครับผม ตีธรรมดาไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะฝั่งตรงข้ามก็หายไปแล้วนะครับสับเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเอ่อขอทำการเก็บอาจารย์เอ้อหลงก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ตายด้วยนะ คืออาจารย์เอ้อหลงเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บเป็นตัวแรกๆก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะถ้ายิ่งอยู่ไปนานๆนะครับ แล้วเวลาฝั่งตรงข้ามเพื่อนเขาตายหมดเนี่ย ตัวละครตัวนี้จะเก่งขึ้นมากๆ โอเคครับผมตัวปัญหาเราตายไปแล้วนะ ตอนนี้ผมระวังเจ้าอ้วนฝั่งตรงข้ามมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าอ้วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีวงแหวนที่สี่แล้ว และก็ได้ ulti มาแล้วนะครับ มาดูกันว่า damage จะหนักไหมโอ้เรียกว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ ulti ทีเดียวพลิกเกมได้เลย แต่ว่าเฉินซินเราก็ยังอยู่นะครับ ดูแล้วน่าจะไม่ไหวนะความต่างของวงแหวนนะครับ ถ้าเฉินซินเราขึ้นเลเวล สี่สิบ น่าจะสู้กับทีมนี้ไหวอยู่นะ เหมือนว่าไปท้าสู้คนที่เวล สี่สิบ เนี่ยจะยังไม่ไหวนะครับ ด้วยความต่างของวงแหวนนั่นเองนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำการลองท้าสู้คนที่เวลใกล้เคียงกับเราดูบ้างนะครับ จะเป็นคนนี้นะเวล สามสิบเก้า แต่ว่าตัวละครทีมเขาก็ถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ ก็ลองท้าสู้ดูนะ เหมือนเดิมนะครับผมในคลิปนี้ผมจะทำการ buff ให้แค่เฉินซินนะครับ เพราะเป็นพระเอกของคลิปนี้ การเริ่มมาก็ขอให้ตัวละครถังซานตีธรรมดาไปก่อนครับ มารอสูรก็ buff ต่อนะ อันนี้ก็ buff ต่อครับผม buff ทุกอย่างให้เฉินซินนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าถ้ามัน ulti ใส่ทีมฝั่งตรงข้ามที่มีเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ การติไปครับผม ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการตีเบิ้ลไปอีกรอบหนึ่งนะ คือข้อดีของเฉินซินเนี่ยหลังจากที่มัน ulti แล้วมันก็จะมีโอกาสตีเบิ้ลนะครับ ซึ่งจะสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆ ว่าการตีเบิ้ลหรือว่าการตีธรรมดาของตัวละครเฉินซินเนี่ยแรงน้อยกว่า ulti แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ และฝั่งตรงข้ามก็สวนมาบ้างนะครับ เฉินซินผมโดนแช่แบบนี้น่าจะลำบากแล้วแหละ เจ้าอ้วนก็ ulti กลับมานะครับผมที่ผมไหวอยู่นะ แต่ว่าโดนแช่ไปสองตัวละครก็ลำบากเหมือนกัน เฉินซินจะไม่ได้ออก skill นะครับใน turn นี้ คือฝั่งตรงข้ามเขามีนิ่งหลงๆนะครับฮิวเลือดเรื่อยๆก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ นิ่งหลงๆ buff เป็นที่เรียบร้อยนะครับ งั้นขอให้ถังซานทำการเอ่อล็อกตัวละครสักตัวตัวไหนดีอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะล็อกตัวไหนเหมือนกันนะ แต่ว่า ulti ไปล็อกได้ถึงสามตัวแล้วก็สวยมากๆ ถ้าเฉินซินได้ skill อีกรอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปิดทีมฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ มารอดูกันนะครับผมว่าจะปิดได้อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะ เพราะว่าในเชิญนี้เนี่ยเฉินซินก็จะไม่ได้ออก skill เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เฉินซินนะครับผมทำการ ulti ไป ตายไปสอง สามตัวละครเลยนะครับจริงๆเจ้าอ้วนก็ตายไปแล้วนะแต่ว่า passive มันดันเกิดมาใหม่ได้ กระ buff เฉินซินอีกรอบหนึ่งครับ buff ต่ออีกรอบหนึ่งนะ เข้า turn ที่สามครับผม อย่าแช่เฉินซินแล้วนะครับผมรอบนี้แช่ไม่โดนเฉินซินสวยเลยครับ ขอจัดการเอ่อนิ่งลงๆก่อนแล้วกัน
未找到你的弱点。
ตัวซาผายไปก็เล่นง่ายขึ้นแล้วนะ ถังซานก็ตีธรรมดาไปครับ มาส่วนก็ตีธรรมดานะแบบนี้เฉินซินน่าจะได้ปิดเกมแหละครับไปครับผมเฉินซิน ulti ปิดเกมไป เรียบร้อยครับผมก็ถ้าเจอกับคนที่ค่าพลังใกล้เคียงกันแล้วก็เลเวลไม่ห่างกันนะครับคือถ้าสมมติว่าเลเวลประมาณเอ่อสามสิบนะครับผมไม่ได้ขึ้นสี่สิบเนี่ยก็จะพอสู้กันได้นะครับแต่ถ้าเลเวลละสามสิบแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยสี่สิบมันก็จะต่างกันที่วงแหวนหนึ่งวงแหวนนะจะสู้กันได้ลำบากขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีวงแหวนที่สี่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตัวละครฝั่งตรงข้ามก็จะโหดขึ้นอีกเยอะเลยนะแต่ถ้าเราเจอกับคนที่วงแหวนเท่าๆกันนะครับผมพลังใกล้เคียงกันแล้วก็เลเวลไม่ห่างกันมากเนี่ยก็จะสู้ได้สบายๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับผมว่าเฉินซินทำไปได้ที่เท่าไหร่นะก็ทำไปได้ที่ สองแสนนะครับเรียกว่าแบกเลยก็ว่าได้ สำหรับคลิปในการรีวิวตัวละครวิถีกระบี่เฉินซินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะเปิดหาได้ยากพอๆกับถังเฮ่าเลยนะแต่ว่า rate ในการออกเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสออกมากกว่าตัวละครถังเฮ่าอยู่นั่นเองนะครับและก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เท่มากๆเลยนะก็ถ้าใครสนได้ตัวละครตัวนี้ก็ลองเอาแนวทางการปั้นของผมนะครับผมไปลองทำตามกันดูได้นะผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่ง build ที่โหดมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะเวลขึ้นสี่สิบสามารถช่วยเราเนี่ยเคลียร์ดันเคลียร์บอสลากกระดูกได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้เป็นเซตนี้เอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกมหน้านะครับเกมต่อไปก็ต้องมารอดูกันว่าผมจะลงเป็นเกมอะไรนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายนะครับ